เร็วกว่านี้เว้ย
โอ้ย
ฉลองฉลอง
เย็บเข้า
Thunder rumbles distant, dark clouds loom. Steel clashes, twilight echoes.
ไอ้ เหี้ยมีคนที่ไหนเขาทำใส่กางเกงขึ้นมาอกไอ้เหี้ย กูนึกว่าไอ้สัตว์ลองกูนึกว่านี่เสื้อซับใน
จัดไป
เอา ไอ้
ทักทายด้วยการถีบ
เอาแล้ว ไอ้เหี้ยใครจะกางเกงให้มันไอ้สัตว์
เด็กที่ไหนเขาทักทายกันด้วยส้นตีน
ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ ไม่
นับเร็วกว่านี้30 วิเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยนับเร็วกว่านี้30 วิเว้ยอยากเห็นเร็วกว่านี้เว้ย
โอ้ย เริ่มเหนื่อยไอ้สัตว์เมื่อกี้ไม่ได้ทำเหี้ยอะไร
โอ้ วันฉลองวันฉลองวันฉลองวันจะฉลองอ่ะ เออวันฉลอง
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ไอ้น้ำเปล่ามึงใส่มาสองขาใช่ไหม
ไอ้เอิร์ธ นักมวยไม่ฟังกรรมการแต่จะฟังพี่เลี้ยงก็ต้องให้หยุดไอ้เหี้ยกรรมการให้หยุดแม่งต่อยต่อไอ้สัตว์
อารมณ์มันได้ว่ะอ้าวนี่ไงจูบเออ
ไอ้ เฮ้ย
ก้มหา
ขอเสียงปรบมือให้ หน่อยแล้ว
โอ้โห
ยังไง
ไหวอยู่
เมื่อกี้มัน
เอ๊ะโดนอะไรวะ
มึงดูการใส่เกงกุ้งน้อยก็รู้เลยไอ้สัตว์เอาจริง
แวบเดียวเท่านั้น
ไอ้สัตว์แม่งดึงขึ้นเท่าเสื้อชั้นในแล้วไอ้เหี้ย
นี่ถ้าดึงถึงอกนี่เรียบร้อยเนาะ นี่ดึงถึงแค่เอวนะ โอ้โหขวาเย็ดแค่
เย็บเข้า
โอ้ไม่รู้พูดอะไรเลยนอกจากเขาโอ้ยโอ้ย
เซฟนักมวยด้วยนะเซฟเฮ้ย
โอ้ย แย่ก่อนนะแย่ก่อน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆยืนค่อยๆยืนหายใจหายใจฮะ
ไอ้เอิร์ธ ไอ้กุ้งน้อยนี่ยกมือไหว้กรรมการเต้เลยรู้ว่าทำไม
ไปพี่
ไอ้ฝั่งขวานี่ลูกชายกรรมการเต้ไงเฮียต่อยลูกชายไอ้สัตว์เอาไม่ใช่เหรอ
ไปดีๆตั้งการไว้
กรรมการเต้บอกไอ้สัตว์เดี๋ยวมางานเนี่ยงานเดียวไอ้เฮีย
ตั้งการไว้เออ
ไอ้
เออ
เอา ไอ้ไอ้
ตั้งการไว้ตั้งการไว้ตั้งการไว้
ไอ้
ตั้งการไว้สิ
โอ้ยเหี้ยขวา
โอ้เออแลกไป แทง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  ดัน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 เดินออกมาเดินออกมาเฮ้ยเดินเดินมาเดินมาดิ
1 นาทีสุดท้าย
มาหากูดิ
เฮ้ย
กูให้เดินมาหาไม่ได้ให้ลงมาหา เฮียตกใจหมดเลย
ไม่ไหวแล้วนะคน กำลังใจให้เพื่อนของเราสู้ ใจโคตรสู้เลย ใจถึงมากครับ